สวัสดีครับนะวันนี้เราอยู่ที่ขนอม นะฮะ บุญยวี campin รีสอร์ทนะครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ
ตามมาครับ นี่ถึงแล้วครับนี่ นี่นะครับ
บรรยากาศดีอยู่ นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับนะฮะนี่แช่น้ำนะครับ แช่น้ำนี่นะครับเอาปลาตอด แช่น้ำปลาตอดขา ที่นี่นครครับดูหน่อยครับดูหน่อยครับ
มึงเก่งไว้ดิ
ไม่ไหว นี่กล้วยกล้วยดูนี่ดีกว่า
ไหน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  อยู่เฉยอยู่เฉย
โถมึงอย่าเพิ่งเลยอยู่เฉยดิ
ครับเดี๋ยวลูกมึงจะตายสะบัดแล้ว ตอน
มาแล้วกล้วย
อย่าตกใจนะ
ตรงไหนปลาเยอะนะครับ แสดงว่าตีนเหม็นมากนะครับตรงนั้นนะฮะ
โฟกัสตรงนี้นะพี่
แกแล้วนิ่ง
ได้ผมถ่ายให้ว่าลูก
ถึงตาเราแล้วนะครับ
โดนยัง โดนแล้วยังไม่โดน
โอ้พ่อเต็มเลยตีนเหม็นมั้ยเนี่ยพ่อ
โอ้ไม่มี
พ่อก็ทนได้กราฟมึงทนได้ดิมจะเพลิน
มึงมาได้เอาข้างเดียวอ่ะ
โคตรขำอ่ะบอกให้
เนี่ย ปลาตายเลยอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดว่าต่อเสร็จลอย แผลขึ้นมาทำไม
อันนั้น
ขี้อันนั้นขี้
ตีนมันเยอะจริง ตีนสกปรกมาก
เร็วแล้ว ถ่ายแล้วไม่เอาเลยไม่ถ่ายไหนถ่ายรูปเฉยนะ
พี่บอยโดนยัง
นี่คนเยอะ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 
จืดไหม
จะกระจีเนี่ยมันเอ้ยมันตีนซิดเลยดูดิ
ดูยี่แขนดิ ยี่ตีนเหม็น
กับข้าวเย็นนี้เอาดิ ยกตีนมากับข้าวเย็นนี้ เอามันติดขึ้นมาด้วยดิ ฝั่งนู้น
เฮ้ยแต่มันสนุกนะมันวันดี
เอาช่วยไปถ่ายฝั่งนู้นฝั่งนู้นที่ฮะ
โอ้ยหิวอะไรกันเนี่ย
ตอกเป็นขนมปังเลย
เกดไม่ต้องมาจุ่มอะครับน้อง
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนไฟช็อตเลยอ่ะ
เกดจ๋า
เหมือนไฟช็อตอ่ะเหมือนไฟช็อตเหมือนไฟช็อตเลย
พนมตี โอ้ยมันเหมือนอะไรช็อตอะ
น้ำลายจะไหล
ใช่ มันเหมือนมีอะไรมันช็อตแบบ
กราฟมึงเป็นไร
แม่งโคตรเสียวนะ
แม่งเหมือนไฟช็อตอ่ะ
เออใช่มันเหมือนมีอะไรมาช็อตอ่ะ
รีบ
ลงไปโดนผัก นี่นะ เดี๋ยวมันต่ออะไรวะตัวนี้
มันดูดกันหมดแล้วนี่ไงพวกหนังที่นอก
ทำไมมันอิ่มเหรอ ไหนลงไปดิลงไปดิ
หิวอ่ะ เราแค่ต้นนี้ต้นนี้ต่อต้นนี้ ทั้งบอกพี่เซ่ไอ้โต๊ะพนมมือ
โอ้ย นะ พาลูกไปต่อหน่อยเร็วอยากต่อเนี่ย เอาลูกไปหาน้าด้วย
แล้วดูกูดิ โอ้ยได้ไปดูกูคนเดียว
กราฟมันตัวใหญ่เยอะข้างล่างมึง โอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเบาๆลอยเลย